ทางสายกลางทรรมบรรยายของหลวงพ่อจาสุภัโทโธพุทธโอวาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านส่งเตือนให้เราละความชั่วประพฤติความดีเมื่อละความชั่วประพฤติความดีแล้วที่สุดก็ส่งสอนให้ละสิ่งทั้งสองนี้ไปเสียด้วยฉะนั้น วันนี้จึงขอให้คติในเรื่องทางสายกลางคือให้ละให้ได้หรือหลีกให้พ้นจากสิ่งทั้งสองนั้นทั้งดีทั้งชั่วทั้งบุญทั้งบาปที่เป็นสุขเป็นทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้แหละจุดมุ่งหมายปลายทางของการอธิบายธรรมะครองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นที่จริงก็คือให้พ้นจากทุกนั่นเองแต่ก่อนที่จะพ้นจากทุกได้นั้น เราต้องมาทำความเข้าใจกันให้มันตรงให้มันแน่นอนถ้าเข้าใจไม่ตรงไม่แน่นอนแล้วก็จะลงสู่ความสงบไม่ได้ฉะนั้นเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาท่านตรัสรู้แล้วท่านประกาศศาสนานั้นเบื้องแรกท่านยกทางทั้งสองขึ้นมาว่าเลยคือกามัสสุขาริกานุโยโคและอัตตกิลมัฐานุโยโคทางทั้งสองอย่างนี้ เป็นทางที่ลุ่มหลงเป็นทางที่พวกเสพกามหลงติดอยู่ซึ่งย่อมไม่ได้รับความสงบระงับเป็นหนทางที่วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารสมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายติดอยู่ในทางทั้งสองไม่เห็นทางสายกลางของธรรมะท่านจึงทรงยกทางทั้งสองขึ้นมาแสดงให้เห็นโทษในทางทั้งสองนั้นถึงเช่นนั้นพวกเราทั้งหลาย ก็ยังพากันติดพากันปารลอยู่ล่ำไปฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าทางทั้งสองอย่างนั้นเป็นทางที่ลุ่มหลงไม่ใช่ทางของสมณะคือไม่ใช่ทางที่สงบระงับอัตตาก,กิลมัฐานุโยโคและกามัสุขาริกานุโยโคก็คือทางตึงและทางหย่อนนั่นเองถ้าเราน้อมเข้ามาพิจารณาให้เห็นในปัจจุบันทางตึง ก็คือความโกรธอันเป็นทางเศร้าหมองท่านเรียกอัตตก,กิรมฐานุโยโคเดินไปแล้วก็เป็นทุกข์ลำบากการมาสุขคุริการุโยโคก็คือความดีใจพอใจความดีใจนี้ก็เป็นทางไม่สงบทางทุกข์ก็เป็นทางไม่สงบเราจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระบรมศาสดาท่านว่าเมื่อได้เห็นความสุขแล้วให้พิจารณาความสุขนั้น ท่านไม่ให้ติดอยู่ในความสุขคือท่านให้วางทั้งสุขและทุกข์การวางทั้งสองได้นี้เป็นสัมมาปฏิปทาท่านเรียกว่าเป็นทางสายกลางคำว่าทางสายกลางไม่ได้หมายถึงในด้านกายและวาจาของเราแต่หมายถึงในด้านจิตใจเมื่อถูกอารมณ์มากระทบถ้าอารมณ์ท่ไม่ถูกใจมากระทบกระทั่งก็ทำให้บุ่ญวายถ้าจิตบุ่นวายบ่นวายเช่นนี้ ก็ไม่ใช่หนทางเมื่ออารมณ์ที่ชอบใจดีใจเกิดขึ้นมาแล้วก็ดีอกดีใจติดแน่นอยู่ในการมัดสุขาริการนุโยโคอันนี้ก็ไม่ใช่หนทางมนุษย์เราทั้งหลายไม่ต้องการทุก์ต้องการแต่สุขความจริงสุขนั้นก็คือทุกอย่างละเอียดนั่นเองส่วนทุกขก็คือทุกอย่างหยาบพูดง่ายๆสุขและทุกข์นี้ก็เปรียบเสมือนงูตัวหนึ่ง ทางหัวมันเป็นทุกข์ทางหางมันเป็นสุขเพราะถ้ารูปทางหัวมันมีพิษทางปากมันมีพิษไปใกล้ทางหัวมันมันก็กัดเอาไปจับหางมันก็เหมือนเป็นสุขแต่ถ้าจับไม่วางมันก็หันกลับมากัดได้เหมือนกันเพราะทั้งหัวงูและหางงูมันก็อยู่ในงูตัวเดียวกันความดีใจความเสียใจมันก็เกิดจากพ่อแม่เดียวกันคือตัณหาความลุ่มหลงนั่นเอง ฉะนั้นบางทีเมื่อมีสุขแล้วใจก็ยังไม่สบายไม่สงบทั้งที่ได้สิ่งที่พอใจแล้วเช่นได้ลาบยศสรรเสริญได้มาแล้วก็ดีใจก็จริงแต่มันก็ยังไม่สงบจริงๆเพราะยังมีความเครือแปลง่ใจว่ามันจะสูญเสียไปกลัวมันจะหายไปความกลัวนี่แหละเป็นเหตุให้มันไม่สงบบางทีมันเกิดสูญเสียไปจริงๆก็ยิ่งเป็นทุกข์มาก นี่หมายความว่าถึงจะสุขก็จริงแต่ก็มีทุกข์ดองอยู่ในนั้นด้วยแต่เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันกับว่าเราจับงูถึงแม้ว่าเราจับหางมันก็จริงถ้าจับไม่วางมันก็หันกลับมากัดได้ฉะนั้นหัวงูก็ดีหางงูก็ดีบาปก็ดีบุญก็ดีอันนี้ในวงวัฏต,ตะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงดังนั้นความสุขความทุกข์ความดีความชั่ว ก็ไม่ใช่หนทางศินสมาธิปัญญาถ้าหากพูดการตามลักษณะตามความเป็นจริงแล้วก็ยังไม่ใช่แก่นศาสนาหรือตัวศาสนาแต่เป็นหนทางนำไปสู่ตัวศาสนาฉะนั้นท่านจึงเรียกสินสมาธิปัญญาทั้งสามอย่างนี้ว่ามัคอันแปลว่าหนทางตัวศาสนาคือความสงบระงับอันเกิดจากความรู้เท่าในความเป็นจริง ในธรรมชาติของความเป็นจริงที่เกิดอยู่เป็นอยู่ซึ่งถ้าได้นํามาพิจารณาดูอย่างละเอียดแล้วก็จะเห็นว่าความสงบนั้นไม่ใช่ทั้งความสุขและความทุกข์ฉะนั้นสุขและทุกข์จึงไม่ใช่เป็นของจริงพระพระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้ตัวเองให้เห็นตัวเองให้พิจารณาตัวเองเพื่อให้เห็นจิตของตนเองความจริงจิตเดิมของมนุษย์นั้น เป็นธรรมชาติที่ไม่หวั่นไหวเป็นธรรมชาติที่ทรงอยู่แน่นอนอยู่อย่างนั้นแต่ที่มีความดีใจเสียใจหรือความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นนั้นเพราะขนาดนั้นมันไปหลงอยู่ในอารมณ์จึงเป็นเหตุให้เคลื่อนไหวไปมาแล้วก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสมเด็จพระบรมศาสดาท่านตรัสสอนไว้แล้วทุกอย่างในเรื่องการประพฤติปฏิบัติ แต่พวกเราทั้งหลายยังไม่ได้ปฏิบัติกันหรือไม่ก็ปฏิบัติแต่ปากเท่านั้นหลักของพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่การจะมาพูดกันเฉยๆหรือด้วยการเดาหรือการคิดเอาเองหลักของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงคือความรู้เท่าความจริงตามความเป็นจริงนั่นเองถ้ารู้เท่าตามความเป็นจริงนี้แล้วการสอนก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าไม่รู้ถึงความเป็นจริงอันนี้ แม้จะฟังคําสอนเท่าใดก็เหมือนกับไม่ได้ฟังพระพุทธองค์ตรัสว่าพระองค์เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นแต่ไม่สามารถจะทําแทนหรือปฏิบัติแทนได้เพราะธรรมชาติทั้งหลายหรือความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาเองปฏิบัติเองคําสอนต่างๆเป็นเพียงแนวทางหรืออุปมาอุปไมยเพื่อน,นำให้เข้าถึงความรู้ตามความเป็นจริง ถ้าไม่รู้เท่าตามความเป็นจริงเราก็จะเป็นทุกข์เหมือนดังตัวอย่างว่าเรามักใช้คำว่าสังขารเมื่อเราพูดถึงร่างกายแต่ความจริงนั้นเราหารู้จักความเป็นจริงของสังขารนี้ไม่แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับสังขารนี้ทั้งนี้เพราะเราไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับสังขารหรือร่างกายของเรานี้เราจึงเป็นทุกข์หรือความทุกข์จึงเกิดขึ้น จะยกตัวอย่างให้เห็นสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราเดินไปทำงานระหว่างทางก็มีบุรุษคู่หนึ่งคอยต่อว่าเราอยู่เป็นประจำตอนเช้าก็ด่าตอนเย็นก็ด่าเมื่อได้ยินคำด่าเช่นนี้จิตใจก็หวั่นไหวไม่สบายใจโกรธน้อยใจเศร้าหมองบุรุษผู้นั้นก็เพียนด่าเช้าด่าเย็นอยู่เช่นนั้นทุกวันได้ยินคำด่าเมื่อใดก็โกรธเมื่อนั้น กลับถึงบ้านแล้วก็ยังโกรธอยู่ที่โกรธที่วันไหวเช่นนี้ก็เพราะความไม่รู้จักนั่นเองวันหนึ่งเพื่อนบ้านก็มาบอกว่าลุงคนที่มาด่าทุกเชา้าทุกเย็นนั่นน่ะเป็นคนบ้าเป็นบ้ามาหลายปีแล้วมันดาทุกคนนั่นแหละชาวบ้านเขาไม่ถือมันหรอกเพราะว่ามันเป็นบ้าพอรู้อย่างนี้แล้วใจของเราก็คลายความโกรธทันที ความโกรธความขุ่นมัวที่เก็บไว้หลายวันแล้วนั้นก็คลายหายไปเพราะอะไรก็เพราะได้รู้ความจริงแล้วแต่ก่อนนั้นไม่รู้เข้าใจว่าเป็นคนดีคนปกติฉะนั้นพอได้ยินว่าเป็นคนบ้าจิตก็เปลี่ยนเป็นสบายทีนี้มันอยากจะให้ด่าก็ด่าไปไม่โกรธไม่เป็นทุกข์เพราะรู้เสียแล้วว่าเป็นคนบ้าที่จิตใจสบาย ก็พอรู้เท่าทันความจริงนั่นเองเมื่อมันรู้เองมันก็วางของมันเองถ้ายังไม่รู้มันก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่นั่นเองอีกเหมือนกันแต่พอรู้ความเป็นจริงจิตใจก็สบายนี่แหละคือความรู้เท่าตามความเป็นจริงคือรู้ว่าคนนั้นเป็นคนบ้าคนผู้รู้ธรรมก็เหมือนกันพอรู้ความจริงความโกรธความโลภความหลงก็หายไปเพราะรู้เท่าทันความเป็นจริง พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสังขารร่างกายของเรานี้ไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลมันเป็นเพียงสังขารทรงบอกอย่างชัดๆชดชดเช่นนี้เราก็ยังไม่ยอมมันยังขืนไปแย่งยื้ออยู่นั่นแหละถ้าหากว่ามันพูดได้มันก็คงจะบอกว่าเจ้าอย่ามาเป็นเจ้าของฉันนะความจริงมันก็บอกอยู่แล้วทุกขณะแต่เราเองไม่รู้เพราะมันเป็นภาษาธรรม อย่างสกลร่างกายนี้ตาก็ดีจมูกก็ดีหูก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีทั้งหลายเหล่านี้แหละก็แล้วแต่มันจะเปลี่ยนไปแปรไปไม่เห็นมันขออนุญาตเราสักทีเช่นเมื่อปวดหัวปวดท้องหรือยงังใดอย่างหนึ่งเป็นต้นมันไม่เคยขออนุญาตจากเราเลยเวลามันจะเป็นมันก็เป็นของมันเลยเป็นไปตามสภาวะของมันอันนี้ก็แสดงว่า มันไม่ยอมให้เราเป็นเจ้าของมันสมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงสอนว่าสุนโยสัพโพมันเป็นของว่างมันไม่ได้เป็นของผู้ใดเราทั้งหลายไม่เข้าใจธรรมะในสภาวะอันนี้ไม่เข้าใจในสังขารอันนี้จึงคิดว่าของเราของเขาเกิดอุปทานขึ้นเมื่อเกิดอุปทานก็เข้าไปยึดพบเกิดพบเกิดชาติชราพยาธิมรณะต่อไป มันเป็นทุกเช่นนี้ที่ท่านเรียกอิกทัพปัจจยาตาน,นั่นแหละอวิชชาเกิดสังขารสังขารเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปเป็นเช่นนี้นั่นแหละอันนี้มันล้วนแต่เป็นในขณะของจิตถ้าเกิดอารมณ์ไม่ถูกใจขึ้นมาก็ไม่รู้จักหรือไม่รู้เท่าทันเพราะอยู่ในอวิชชามันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาเลยความเป็นจริงขณะของจิตอันนี้มันติดกันอยู่ทีเดียว มันเร็วมากแต่เราเองรู้ไม่เท่าทันเปรียบเหมือนกับว่าเรากำลังอยู่บนยอดไม้แล้วตกปุ๊บลงมาที่พื้นดินจึงรู้สึกตัวว่าตกต้นไม้แต่ความจริงนั้นก่อนที่จะตกถึงพื้นดินเราก็ตกผ่านทุกก้านทุกกิ่งของต้นไม้นั่นแหละแต่ไม่สามารถนับได้ว่านาทีใดถึงกิ่งไหนวินาทีใดถึงกิ่งไหนเพราะมันเร็วมากแต่พอตูมเดียวก็ถึงพื้นดินเลย แล้วก็เป็นทุกข์เลยอิทัปัจจยตามันเป็นเช่นนั้นถ้าเราแยกเป็นปริยัติอวิชชาเกิดสังขารสังขารเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปว่ากันไปเป็นตอนตอนตามความจริงนั้นพออารมณ์เกิดความไม่พอใจความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาเลยอาการที่มันเกิดทุกข์ขึ้นนั้นมันผ่านไปจากอาวิชชาสังขารผ่านไปพริบเดียวถึงโน่น โศกับปริเทวะคือทุกเลยฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาจึงให้ตามดูจิตของเราทั้งหลายให้รู้ตามความเป็นจริงของมันและในความเป็นจริงเหล่านี้ทำให้เข้าใจว่ามันเป็นแต่เพียงสังขารเท่านั้นและสังขาน,นี้แหละมันเกิดมาจากเหตุจากปัจจัยทั้งหลายที่มันเป็นมาที่เรามาเรียกหรือสมมุติเอาอีกทีหนึ่งที่เรียกว่ามนุษย์สัตว์ เช่นเดียวกับชื่อของเรามันก็สมมุติเหมือนกันเราไม่ได้มีชื่อมาแต่กําเนิดต่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วจึงเอาชื่อไปใส่คือตั้งชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เรียกว่าสมมุติตั้งชื่อกันเพื่ออะไรก็เพื่อให้มันเรียกกันง่ายสะดวกแก่การใช้ภาษาเรียกขานพูดจากกันการปริยัิก็เหมือนกันที่แยกออกก็เพื่อสะดวกแก่การศึกษาเล่าเรียนซึ่งเหล่านี้แหละ เรียกว่าสังขารมันเป็นสังขารเกี่ยวกับสภาวะอันนี้ที่เกิดมาจากเหตุจากปัจจัยสมเด็จพระบรมศาสดาจ,จึงตรัสว่าสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพวกเราทั้งหลายเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่ชัดเจนจึงทําความเห็นในเรื่องนี้ไม่ตรงไม่แน่อันเป็นความเห็นผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฐิ ความเห็นผิดอันนี้ก็คือการยึดเอาสังขารเป็นเรายึดเอาเราเป็นสังขารเอาเราเป็นสุขเอาสุขเป็นเราเอาเราเป็นทุกข์เอาทุกข์เป็นเราที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเราไม่รู้เท่าตามความเป็นจริงนั่นเองถ้าเรารู้เท่าตามความเป็นจริงเราก็จะรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมสังขารเหล่านี้ให้เป็นไปตามอำนาจของเราเพราะธรรมชาติเหล่านี้ มันจะต้องเป็นไปตามเรื่องของมันเราจะบังคับให้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตามอำนาจของเราย่อมจะเป็นไปไม่ได้เปรียบง่ายๆก็อย่างว่าเราไปนั่งอยู่ที่กลางถนนซึ่งมีรถวิ่งไปมาขวักไขวแล้วเราจะไปโกรธรถที่วิ่งหรือจะไปห้ามรถที่กำลังวิ่งอยู่เมื่ออย่ากขับรถมาทางนี้เราก็ห้ามไม่ได้เพราะถนนนี้เป็นถนนหลวง ดังนี้เราควรทำอย่างไรทางที่ดีก็คือเราต้องออกไปให้พ้นถนนไปให้พ้นทางที่รถวิ่งแต่ที่จะห้ามรถไม่ให้วิ่งนั้นทําไม่ได้เพราะมันเป็นหนทางของเขาเรื่องสังขารก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันมันไม่มีอะไรแน่นอนเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวก็เกิดอารมณ์ที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างมากระทบกระทั่ง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเรียกว่ามันมากวนเวลานั่งภาวนาอยู่ก็ว่าเสียงมากวนเราอันนี้ที่จริงเราไม่เข้าใจว่าเสียงมากวนเราหรือเราไปกวนเสียงกันแน่ถ้าเรายุดว่าเสียงมากวนเรามันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาถ้าพิจารณาดูให้ดีก็จะรู้ได้ว่าเราไปกวนเสียงตั้งหากเสียงมันก็ดังอยู่แต่ของมันมันไม่ได้มีความรู้สึกลำคาญอะไรเลย เราต่างหากที่รำคาญพวกเราไปกวนมันความจริงนั้นเสียงก็เป็นเสียงเราก็เป็นเราถ้าเข้าใจเะได้เช่นนี้มันก็ไม่มีอะไรเราก็สบายมีเสียงขึ้นมาก็รู้ว่าเสียงมันดังแต่ของมันเราไม่ได้ยึดหมายมันเข้าเราก็ไม่เกิดทุกข์นี่เรียกว่าเรารู้เท่าตามความเป็นจริงแล้วเราเห็นทั้งสองอย่างเมื่อเห็นทั้งสองอย่าง คือทั้งสุขและทุกข์ตามความเป็นจริงใจก็สงบสบายการที่จะเห็นได้ทั้งสองอย่างนี้เราจะต้องยืนอยู่ตรงกลางหรืออยู่ระหว่างกลางนี่เป็นสัมมาปฏิปทาของจิตนี่คือการทำความเห็นให้ตรงให้ถูกต้องสังขารของเรานี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นไปตามทางของมัน ถ้าเราจะไปกั้นทางไปห้ามทางหรือไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอย่างนั้นอยู่เรื่อยไปโดยเข้าใจว่ามันเป็นตัวตนของเราเราก็จะมีแต่ความทุกข์ฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาท่านจึงส่งสอนให้พิจารณาไปว่าจะเป็นพระหรือเนนหรือฆราวาสให้พิจารณาแล้วทำความเห็นให้ถูกต้อง เมื่อมีความเห็นถูกต้องแล้วก็สงบสบายการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ว่านักพรตนักบวชหรือคารวาตก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมพิจารณาธรรมได้เท่ากันและธรรมที่พิจารณา,านั้นก็เป็นธรรมอันเดียวกันนั่นเองพิจารณาให้ไปสู่ความสงบระงับอันเดียวกันด้วยวิธีของมรรคอันเดียวกันฉะนั้นท่านจึงว่าจะเป็นคารวาตก็ตามบรรพชิตก็ตาม มีสิทธิ์ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริงเหมือนกันเมื่อเรารู้สภาวะสังขารตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเราก็วางเสียเมื่อรู้เท่าอย่างนี้แล้วพบก็เกิดไม่ได้เพราะอะไรจรึงเกิดไม่ได้เพราะมันไม่มีทางจะเกิดเพราะเรารู้ตามความเป็นจริงเสียแล้วฉะนั้นให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เรามีอยู่เป็นอยู่นั้น มันเป็นสักแต่ว่าอาศัยเท่านั้นถ้ารู้ได้เช่นนี้ท่านมารู้เท่าตามสังขารทีนี้แม้จะมีอะไรอยู่ก็เหมือนไม่มีได้ก็เหมือนเสียเสียก็เหมือนได้สมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงสอนให้รู้อย่างนี้เพราะนี่คือความสงบสงบจากความสุขสงบจากความทุกข์สงบจากความดีใจเสียใจได้มาก็ไม่ดีใจเสียไปก็ไม่เสียใจ มันเป็นเรื่องที่ทั้งไม่เกิดและไม่ตายเรื่องเกิดเรื่องตายนี้ไม่ได้หมายถึงอวัยวะร่างกายอันนี้แต่หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่มีแล้วหมดแล้วฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาท่านจึงทรงบอกว่าพบสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วไม่มีพบอื่นชาติอื่นแล้วท่านรู้อย่างนั้นแล้วท่านก็รู้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่ตายที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เอง นี่คือโอ,อวาทที่สมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงกำชับสาวมกมากที่สุดว่าให้พยายามเข้าให้ถึงอันนี้ที่เป็นสัมมาปฏิปทาถ้าไม่ปฏิบัติให้ถึงทางสายกลางไม่ตรงเข้าไปถึงทางสายกลางให้ได้แล้วก็ไม่มีวันพ้นทุกข์